สวัสดีค่ะ สถิติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกของเพลง Title Shutdown แบบไม่เป็นทางการออกมาแล้วนะคะ โดยมียอดวิวอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเก้า ล้านวิว และยอดกดไลค์ สี่จุดเจ็ด ล้านไลค์ กลายเป็นเพลงเปิดตัวที่มีคนดูมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง เป็นอันดับที่ สอง ต่อจากเพลง Pink Venom ที่ทำไว้อยู่ที่ เก้าสิบจุดสี่ ล้านวิว บนแพลตฟอร์ม YouTube ถึงยอดวิวจะดูอืดไปหน่อยก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ พอยอดวิวเพลง B-side เพลงอื่นๆของอัลบั้ม Born Pink ที่ปล่อยออกมาในเวลาเดียวกันก็มียอดวิวรวมโหดเหมือนกัน เพราะอย่างแอดเองก็ยอมรับเลยว่ามีแอบไปฟังเพลงอื่นๆในอัลบั้ม Born Pink ด้วย ก็เล่นปล่อยออกมาเวลาเดียวกันอะเนาะ เราก็อยากลองฟังเพลงดูบ้าง ก็ไม่ขี้เหร่นะคะสำหรับยอดวิวก็ถือว่าได้อยู่นะ และนอกจากนี้เพลง Shutdown ก็ยังเปิดตัวที่อันดับหนึ่งบน Global Spotify ทำให้ BLACKPINK กลายเป็นศิลปิน K-POP วงแรกที่เปิดตัว สอง เพลงที่อันดับหนึ่งบน Global Spotify ด้วยเพลง Pink Venom และเพลง Shutdown ส่วนเพลง B-side อื่นๆในอัลบั้ม Born Pink ก็ติดอันดับท็อป ยี่สิบห้า บนชาร์ตนี้ทุกเพลงเลยนะคะ กลายเป็นอัลบั้มที่ สอง ของศิลปินหญิงเกิร์ลกรุ๊ปร่วมกับอัลบั้ม The Album ของ BLACKPINK เองที่เคยทำได้ค่ะ ยังไม่หมดนะคะ อัลบั้ม Born Pink เปิดตัวด้วยยอดสตรีม สามสิบสามจุดหนึ่งหก ล้านสตรีม บนชาร์ต Global Spotify ทำให้เป็นอัลบั้มโดยศิลปินหญิงเกิร์ลกรุ๊ปที่เปิดตัวด้วยยอดสตรีมสูงสุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ทั่วโลกกันเลย และ BLACKPINK ก็ขึ้นอันดับ สอง บนชาร์ต Spotify Top Artist ทั่วโลก ทำให้ตอนนี้ BLACKPINK เป็นศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปรายแรกและรายเดียวที่เข้าถึงท็อป สิบ บนชาร์ต Spotify Top Artist ทั่วโลกค่ะ และยังเป็นอัลบั้มศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปที่ขึ้นอันดับหนึ่งบน Apple Music Top Album Country Chart ได้สูงที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง จำนวน หกสิบสี่ ประเทศ สุดยอดมากๆเลยนะคะ และ Born Pink ก็ยังเดบิวต์อันดับหนึ่งบน iTunes และ The Worldwide Apple Music Chart สุดยอดจริงๆเลยค่ะ พูดได้เต็มปากเลยว่านี่เป็นอัลบั้มที่ทั่วโลกรอคอยจริงๆ เรียกได้ว่าเหมามาหมดทุกแพลตฟอร์มนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Music Apple Music และก็ Spotify ส่วนยอดขายก็ปังไม่แพ้กันเลยนะคะ อัลบั้ม Born Pink ของ BLACKPINK กลายเป็นศิลปินหญิงเกิร์ลกรุ๊ปคนแรกในประวัติศาสตร์ฮันทอ ที่มียอดขายเกิน หนึ่ง ล้านอัลบั้มในวันแรกที่เปิดตัว ด้วยยอดขาย หนึ่งล้านเจ็ดพันหกร้อยหกสิบเอ็ด ก๊อปปี้ ในจีนก็ปังไม่แพ้กันค่ะ อัลบั้ม Born Pink ทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งศิลปิน K-POP ที่มียอดขายสูงที่สุดในประเทศจีน ด้วยยอดขาย ห้าแสนห้าพัน ก๊อปปี้ ถือว่าเป็นยอดขายของ K-POP ที่สูงที่สุดเลย และเป็นยอดขายอัลบั้มสูงที่สุด และยังเป็นยอดขายศิลปินหญิงต่างประเทศสูงที่สุดอีกด้วย และ BLACKPINK ยังมีสิทธิ์เข้าชิง และได้รับในงาน China Music Award ประจำปีนี้หลายรางวัลเลยนะคะ อาทิเช่น Best Selling Female K-pop Single จากเพลง Pink Venom และก็ Best Selling Female Single จากเพลง Pink Venom และก็ Best Selling Female Album จากอัลบั้ม Born Pink และ Best Selling International Album จากอัลบั้ม Born Pink และ Best Selling K-pop Album จากอัลบั้ม Born Pink และ Best Selling Female Artist จากอัลบั้ม Born Pink ด้วยยอดขายเกิน สิบสาม ล้านหยวน และ Best Selling International Artist จากอัลบั้ม Born Pink ด้วยยอดขายเกิน สิบสาม ล้านหยวน เป็นยังไงกันบ้างคะ กับสถิติและยอดขายอัลบั้มของ BLACKPINK ที่แอดนำมาฝาก ปังมากๆเลยใช่ไหมคะ ตบมือให้สาวๆ BLACKPINK ดังๆหน่อยนะ น้องเก่งมากๆเลย แอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้ววันนี้ก็ยังมีเรื่องที่น่ายินดีอีกหนึ่งเรื่องสำหรับผลงานเพลง Pink Venom ที่ชนะและสามารถคว้าถ้วยรางวัลจากรายการเพลง เอส บี เอส Inkigayo เป็นถ้วยรางวัลใบที่ หก ของเพลง Pink Venom และนับเป็นถ้วยรางวัลที่ สี่สิบเก้า ของ BLACKPINK นับตั้งแต่เดบิวต์มาจนถึงตอนนี้เลยนะคะ สุดท้ายวันนี้ตอน สี่ ทุ่ม วาย จี จะปล่อย Dance Performance Video เพลง Shutdown ออกมาให้เราได้ดูกันแล้วนะคะ รอติดตามกันนะ ดูสิว่า Performance เต็มๆ ของสาวๆ BLACKPINK จะปังและสุดยอดมากแค่ไหน เตรียมรอหวีดและก็รอรับชมกันได้เลยอ่ะสำหรับคลิปนี้แอดไปก่อนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย